สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก STE iT Channel นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีเก็บรูปอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแชร์รูปนะครับจากแอปพลิเคชัน Line ของเรานะครับ เอาไปเก็บไว้ในแอปพลิเคชัน Google Drive กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ในสำหรับขั้นตอนแรกของเราก่อนนะครับ ก็ในส่วนขั้นตอนแรกก็ให้เราเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Line บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเจอแอปพลิเคชันแล้วคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของรูปนะครับ ที่เราจะต้องการแชร์ไปยังในส่วนของอัลบั้มนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นรูปตัวนี้กันนะครับ เมื่อเราได้ทำการเลือกรูปที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนที่รูปนะครับค้างไว้กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของรูปค้างไว้แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มนะครับ ที่จะทำให้เราทำการแชร์รูปนี้ออกไปนะครับ โดยให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของปุ่มแชร์ด้านล่างกันได้เลยครับ เมื่อเลือกปุ่มแชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแชร์ไปยังในส่วนของแอปอื่นกันนะครับ ตามที่ลูกศรชี้ไว้กันได้เลยครับ หรือถ้าใครไม่มีก็เลื่อนหาในตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของแชร์ไปยังแอปอื่นกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Drive กันได้เลยครับ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามายังในหน้ายังในแอปพลิเคชัน Google Drive นะครับ ก็จะให้เราทำการใส่รายละเอียดนะครับ เมื่อเราทำการตรวจสอบรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการบันทึกด้านล่างกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปดูในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive นะครับว่าเก็บรูปไว้ตรงไหนก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive กันได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามายังในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive ของเรากันแล้วนะครับ และเราก็จะเห็นในส่วนของรูปนะครับ ที่เราได้เพิ่งทำการแชร์มาจากแอปพลิเคชัน Line ของเรานะครับ ก็จะถูกเอามาเก็บไว้ในGoogle Drive ของเราในตรงนี้กันนะครับ ก็ในสำหรับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสำหรับแนะนำวิธีการแชร์รูปจาก Line มา Google Drive ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ